มื้อนี้เฮามาล่าปลาครับไม่ปลาชะโด เป็นปลาเป็นปลาโขงครับอ่าเป็น น้ำน้ำมา
ปลาอยู่หันละ
น้ำมาปลาขึ้นครับ เอามาลุยครับว่าจะ ได้หลายสำใดมาลุยครับ
แม่เอ็นบ่มีบ่ให้เอ็น
เอาลบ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 
ไป
เอง
ไปเลย
เอง ลบแม่จ๋านะลบแม่
อย่าผ่าไปรอดไปรอดอย่าผ่าอย่าผ่าอย่าผ่าให้ลงไปลงไปแล้วผีลงไป
อ่าครับลุ้นกันครับลุ้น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 
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปลงมาเถอะไปเถอะ
มาครับบาทแรกครับบาทแรกนะ
ยกยก เรียบร้อยเดี๋ยว มาเต็มมือเลย
ช่วงนี้หน้ามาปลาขึ้นครับ โอเห็นยังเอาแต่ปลา
ปอยเอาถุงยางให้ย่าหน่อย อยู่ข้างหลัง
ลบ
ฮะ เอา อยู่ในหลังรถเด้
ปลาหลายครับเอามือจับเอาก็ได้ครับอ่าสวิงตักเอาแห้งได้หลาย มาครับ เบิ้งครับเบิ้งงาน อ่า ปลาละแปดตัวเก้าตัวสิบตัวก็มีครับ พี่มาพี่ก่อน ถือปันว่า ปลาดึกถือ กินง่ายกูบอกเนี่ยมากข้าวเดียว นักป้าใหญ่ก็คืนอยู่แล้วกังเวทนะคืนมันเป็นไงจะสีแดง อ้าว
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ่า
นั่น
อ่า
โชว์หน่อย
อืม อืม
อ่าครับ
ไป ปลดปลด
เอ้าแล้วก็ไม่ได้ ว้าวมาแล้วครับ
โอ
บาทสอง้ เดินไปไหนเดิน ไปครับไปปลดไปปลด
มามาครับมาปลดปลดกันปลดกันมาคือเก่า
อ่า ปลดน้ำกันปลดน้ำกัน มันวางกับมันปลด หอยแพ็ค
หลาย หลายหินหลายหิน
อ่าครับเอาเมื่อแล้วคืนกระสอบครับอ่าครับ ไปกันหลายคนแล้วครับตอนนี้
ยางวันยักษ์
อ่าครับ สวิงกับนี่ครับเมื่อสวิงอ่ามีทุก
เอามาเอาเอา
มีทุกรูปแบบในการหาครับเอามือจับกับนี่สวิงกับนี่ครับเออทั้งมองอยู่ไปตีนเหยียบเอากับหลายครับผมครับไปเบิ่งปลาขืนครับผมแรกเลย ผมครับ มองไปกลางพัดไปมันสิต้อง บอก รถ เอาโอ้
ปาด
อันนี้
อัน
ปลด
อีกแล้ว
ยาอีกแล้ว
ครับปลด อ่า
เอา
มาครับมาปลดน้ำกัน
พูดเรื่องอย่างนี้
มาครับบอลลูนครับบอลลูนมาพี่น้องนี่เห็นเห็นบ่ อาครับ
ปาน่
บาทละสิบ เจ๊ลงเจ๊ มามาไปแล้ว ปลาขึ้นเดี๋ยวปลาแล้ว อ๋อโถโอ้ ปลาข้างหลังปลาหล่นข้างหลังอ่ะ โอ้
แม่ อยู่ถอดคลิปไว้ไหนนะ
มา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  เอาให้
อ๋อดูยายสมคิด มาดูคุณแม่ ของแม่ยายสมคิดนี่โชว์หน่อยแม่
มาเด้อพี่น้องเลย
<laughs>
ขนาดเอาสมิงยังไงได้ซ้ำนี่ แห่ที่ซับไปมามามา เขาเขาว่าอยากไปได้โพนนะ โพนโอเคไปหวาน
แขกยกให้เบิ่งนะ โอ้ เห็นไหมปลาเดี๋ยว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  โอ้ ขนาดกลางมองก็ยังได้ ปลาถึงมองถึงแห
เอาปลดปลดปลดถึงเองนะ
ปลาปลาละ
ตั้งแหตั้ง
ถึงแหถึงมองคนนี้
เออ ลุยลุยลุย
ดูโพสให้มอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโป๊ด
เสียไปก่อน
ใส่นี่นะ
ถ่ายรูปนี่พี่น้อง
พอ
เอา
ถ่ายถ่าย
เอาจับ พูดเด็กนี่จะงัดอีกเด้ พูดอะไร จะงัดอีกอะไร
เดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่เนาะ
ด้าไก่จะเมื่อแล้วครับ แสงเหลืองมีแล้วให้จะ
เกา
ชมบรรยากาศ
โคตรคือเกาท่านเนี่ย
ทีมงานเอาปลาครับ อ่า ยังหมาอยู่ครับปลากระขืนอยู่ครับแต่กระแสงก็จะเมื่อแล้ว เอาไปเลยปิดกล่องไปทีนี้ครับ ให้ชมบรรยากาศปลาปลาบนปลา อ่าครับจะมาชมผลงานเอาเมื่อแล้วยกหนึ่งครับอันนี้รอบสองยกสองครับอ่า
ดึงหัวออกเลยไอ้ดึงหัวออกเลย
เอาจะปิดคลิปนี้ไว้
ดึงหัวออกตัวนั้นนะ
แค่นี้ครับ
ดึงหัวดึงหัว
เอ้ย
ดึงหัวออกเลยปึ๊ดอุ้ย ต้นทางของตาหลอด ดึงก็ตัวไรมัน
ไปกองกันเนาะ